เปิดนาทีเลิกรา ตงตง ร่ำไห้มาขอสมรักช่วย อึ้งสาวโชว์รูปส่งต่อถึงเบส เขาทำอะไรมีหลักฐาน จับไม่ได้เบสเขาไม่พูดหรอก เปิดนาทีเลิกรา ตงตง ร่ำไห้ ขอให้ สมรัก ช่วย อึ้งผู้หญิงถ่ายรูปไปโชว์เพื่อนเผยสัมพันธ์กับตงตง แล้วเขาส่งมาให้ เบสต่อ ประเด็นร้อนแรงปมเลิกรา เบส รักวอนี่ คำสิง ลูกสาว บาส สมรัก คำสิง กับพระเอกดัง ตงตง เดอะสตาร์ หรือ ตงตง กฤตกร หลังจากล่าสุด วันที่ 18 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2566 พ่อของฝ่ายหญิงออกมาเปิดใจถึงความสัมพันธ์ของลูกสาว และการเลิกรากับ ตงตง ครั้งนี้มีทั้งปัญหาทั้งเรื่องผู้หญิง พฤติกรรมไม่แมนต่างๆ โดยหลังถูกจับตาเหมือนเลิกรา สุดท้ายก็จบกันจริงๆ กระทั่งเบสโพสต์ประกาศโสด เมื่อวันที่ 17 เดือนเมษายนที่ผ่านมาโดยตอนหนึ่ง สมรักเผยว่าตอนแรกเราไม่รู้นิสัยเขา แล้วลูกสาวเราคบตอนแรก 3 วันดี 4 วันไข้ เราก็ปลอบประโลมทั้งผู้หญิงผู้ชาย ไม่ได้อยากให้เลิกหรอก เมื่อคืน ตงตง ก็มาร้องห่มร้องไห้กับผมจะให้ช่วย จะให้ช่วยยังไง ทุกอย่างเวลาพูดเวลาปรึกษาพ่อ พ่อก็บอกหลายครั้งแล้ว เคยทำตามไหม ก็ไม่เคยทำตาม จนเขาหมดความอดทนแล้วอีกอย่างหนึ่งการคบกันแบบ 3 วันดี 4 วันไข้ ก็ตอนที่เล่นละครดังๆเรื่องคุณชายก็เปลี่ยนไป ตงตงก็บอกว่าช่องบีบผม คือเหตุและผลมันไม่เพียงพอ คือเป็นเขาทำอะไรมีหลักฐาน จับไม่ได้เบรกเขาไม่พูดหรอก แฟนคลับเขาเยอะ อย่างผู้หญิงเขาถ่ายรูปไปโชว์เพื่อนเผยสัมพันธ์กับตงตง แล้วเขาก็ส่งมาให้เบสต่อ มันก็ส่งหลายครั้งหลายครั้ง ก็มีเรื่องผู้หญิง มีเรื่องไม่สปอร์ตด้วย มีข้อดีตรงไหน ก็มีแต่ความหล่ออย่างเดียว อ่านข่าวขีดกลางสมรัก แฉเดือด ตงตง เกาะลูกสาว จับได้นอกใจ เห็นง้างมือกับเบส พ่อบาสยังบอกอีกว่า เราก็ไม่อยากพูด บางที ตงตง มาร้องห่มร้องไห้กับเรา คือเบสเขาก็ไม่ได้ไปวุ่นวายอะไรเขาก็นักเลงอยู่แล้วเวลาเบสโดนแฟนคลับด่า ตงตง ก็ไม่เคยออกมาปกป้องเลย กรณีคบกันเรามีข่าวกลัว พ่อ คือผมไม่เคยไปผ่าเลย มีแต่ป้องกัน ที่เรื่องอย่างนี้ ตงตง เขายังมาบอกว่าพ่อช่วยหน่อย จะไปช่วยยังไงหัวใจคนมันบังคับกันไม่ได้ ก็ถือว่าทำบุญมาร่วมกันอนาคตข้างหน้าถ้าไปเจอคนใหม่ ไปเจอครอบครัวใหม่ ก็ต้องเอาที่พ่อเตือนไปปรับปรุงตัวเองคบผู้หญิงมันต้องมีความรับผิดชอบในเรื่องของค่าใช้จ่าย แล้วกับพ่อแม่ผู้หญิง ยังไงก็อย่าไปเถียงเขา อย่าไปทะเลาะกับแม่กับพ่อเขา มันไม่ใช่